ที่เขาอายุน้อยกว่าเรา เกือบสี่ปีอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นเด็กความโมโหหิวแหละเวลาน้องหิวใช่ไหมเขาก็จะมีความแบบว่าหน้าบึ้งหน้าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะดูแบบหลายๆคนก็จะดูออกว่าแบบเฮ้ยวันนี้แบบกินข้าวมาหรือยังอะไรเงี้ยก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของเขาอะไรเงี้ยค่ะความอ้อนความอะไรเงี้ยอย่างเวลาเรามาถ่าย Club Friday Love Bully อะไรเงี้ยก็จะเห็นความ เขาเรียกว่าอะไรความพัฒนาของน้องที่จากเรื่องแรกที่เราเคยเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบเด็กคนนี้เขาแบบว่ามีความพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าฉากที่เราเล่นด้วยกันมันก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจเป็นห่วงเขาในเรื่องของโซเชียลมีเดียมากกว่าด้วยความที่เขายังเด็กก็จะเป็นคนที่พอเหมือนเราไปดูหรือเราไปเสพอะไรที่มันเป็น toxic หรืออะไรเงี้ยเวลาเขาเครียดคิดว่าคนรอบข้างก็น่าจะดูออกอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบว่า มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้เขาแบบว่า สนใจคนที่รักเขาซึ่งคนที่รักเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วก็ขอให้เขาเติบโตในเส้นทางนี้แบบสวยงามนั่นเองนะคะ
พี่อิงฟ้าล่ะคะ
อิงฟ้าล่ะ
พี่ฟ้าก็ต้องขอบคุณที่คอยแบบว่าสอนหนูในหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตต่าง ๆ ในวันใดวันหนึ่งที่แบบว่าต่างคนต่างเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง แล้วหนูจะยังคอยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support พี่ฟ้าอยู่เสมอ แล้วก็อยากจะให้พี่ฟ้าดูแลรักษาสุขภาพ เพราะว่าเขาทำงานหนักมากจริง ๆ อันนี้คือสิ่งที่หนูบอกตลอดว่าอยากให้ดูแลสุขภาพ ก็อยากจะให้เส้นทางวงการบันเทิงของพี่ฟ้านะคะ พุ่งทะยานไปให้แบบว่านี่แหละพี่อิงฟ้าที่หนูเฝ้ารอที่จะดูการเติบโตของเขา